สวัสดีครับ ผมเฟรย์นะครับจากเพจไปดูบอลนะครับ วันนี้เนี่ยเราจะมาพรีวิววิเคราะห์ฟุตบอล เอฟ เอ คัพนะครับรอบที่ สี่ เป็นการพบกันระหว่างอาร์เซนอลนะครับจากฝูงพรีเมียร์ลีกฤดูกาลนี้นะครับเปิดบ้านรับการมาเยือนวีแกนแอตเลติกนะครับจะเตะกันในคืนวันอาทิตย์ที่ สิบห้า กุมภาพันธ์ ห้าทุ่มครึ่งที่สนามเอมิเรตสเตเดียมตามเวลาประเทศไทยนะครับสำหรับใครเข้ามาดูคลิปนี้นะครับยังไงในฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับแล้วก็ช่อง TikTok ให้กับไปดูบอลด้วยนะครับฝากด้วยนะครับอยากได้ สองหมื่น sub ก่อนจบฤดูกาลนี้ฝากกด Subscribe ติดกระดิ่งให้หน่อยนะครับ ไปเริ่มกันที่ความพร้อมของทางฝั่งเจ้าบ้านนะครับอาร์เซนอลกันก่อนก็แล้วกันนะครับ อาร์เซนอลนะครับก่อนหน้านี้เนี่ยนะครับสัปดาห์ที่แล้วเนี่ยมีคะแนนนำซิตี้นะครับในพรีเมียร์ลีกอยู่ หก แต้มด้วยกันนะครับก็ อยากจะรักษาระดับความห่างของคะแนนเนี่ยเป็น หก คะแนนเท่าเดิมหรือมากกว่านั้นก็ได้นะครับในแมตช์ล่าสุดในพรีเมียร์ลีกนะครับพลาดโอกาสสำคัญเลยนะหลังจากทำได้เพียงบุกเสมอเบรนท์เบรนท์ฟอร์ดนะครับหนึ่งประตูต่อหนึ่งในศึกลอนดอนดาร์บี้นะครับ ซึ่งเกมนี้เนี่ยเต็มไปด้วยความกดดันนะครับเพราะว่าทางซิตี้เนี่ยไล่มานะไล่มาเหลือ สาม แต้มก่อนนะครับเพราะชนะไปแล้วนะครับอาร์เซนอลเนี่ยเตะทีหลังนะครับถ้าแพ้ก็จะเหลือ สาม แต้ม ถ้าเสมอก็จะเป็น สี่ แต้มนะครับถ้าชนะก็จะยืดความห่างเป็น หก แต้มเหมือนเดิมแต่สุดท้ายนะครับไม่สามารถกุมความได้เปรียบได้นะครับเสมอทางเบรนท์ฟอร์ดไป หนึ่ง ประตูต่อหนึ่งนะครับเดี๋ยวเราไปดูภาพรวมนะครับของเกมนี้กันสักเล็กน้อยแล้วกันนะก่อนไปดูสถิตินะครับ ในส่วนของภาพรวมในเกมก่อนหน้านี้นะครับมิเกล อาร์เตต้าเนี่ยดูแล้วมีค่อนข้างมีความกดดันนะแล้วลูกทีมด้วยเพราะว่าการมาเยือนเบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมันก็ไม่ได้ง่ายนะครับเบรนท์ฟอร์ดเล่นในบ้านแข็งแกร่งมากๆนะครับครึ่งแรกเนี่ยอาร์เซนอลหาจังหวะจบสกอร์แบบตรงกรอบไม่ได้เลยนะครับมีลุ้นจากลูกเตะเอ่อตั้งแต่ต้นเกมลูกเตะมุมตั้งแต่ต้นเกมนะครับในขณะที่เบรนท์ฟอร์ดเนี่ยมีโอกาสทองจากอีกอร์เตียโก้นะครับแต่ดาบิดลายายังโชว์ super save ไว้ได้นะครับ ครึ่งหลังอาร์เซนทางอาร์เตต้าเนี่ยแก้เกมนะครับส่งมาร์ตินโอเดการ์ดที่เพิ่งหายเจ็บกลับมาลงสนามแทนเอเบริชีเอเซ่ ก็พอมีโอเดการ์ดในสนามเนี่ยทุกอย่างมันก็ไหลลื่นนะเพราะโอเดการ์ดจะเป็นคนที่มองนะครับเรื่องของการจ่ายบอลนะครับการมองภาพรวมของเกมและเป็นผู้นำได้ค่อนข้างดีด้วยนะครับอาร์เซนอลคุมจังหวะได้ดีขึ้นนะครับและมาได้ประตู จากโนนี่มาดูเอเก้นะครับที่โหม่งลูกครอสสุดเฉียบของเปโรอิคาปิเอเข้าไปในที่ หกสิบเอ็ด นะครับเรียกได้ว่าเป็นสีภาพเกมรุกในกลับมาเรียบร้อยนะครับคือถ้าจบสกอร์นี้เนี่ยคะแนนมันก็จะห่าง หก แต้มใช่ไหมในตารางแต่ว่าสุดท้ายแล้วเบรนท์ฟอร์ดไม่ยอมครับเล่นในบ้านมาได้ประตูที่เสมอนาทีที่ เจ็ดสิบเอ็ด จากลูกทุ่มไกลนะครับก่อนที่คีรีพอตเตอร์จะเข้าชาร์จที่เสาไกลนะครับอาร์เซนอลเนี่ยหลังเสียประตูเหมือนจะรนๆไปนิดนึงนะขาดความนิ่งไปนะครับแล้วก็เป็นเบรนท์ฟอร์ดนะที่สร้างความอันตรายจากลูกตั้งเตะได้หลายครั้งนะครับเรียกได้ว่าหนามยอกก็เอาหนามบ่งนะครับ แม้จะไม่มีวิลเลียมเซบาที่ป่วยนะครับแต่คริสเตียนโมเกล่าก็ลงทำหน้าที่ได้อย่างยอดเยี่ยมนะครับมีจังหวะสกัดตัวต่อตัวสำคัญขณะที่ดิแคนไรท์ก็ช่วยบล็อกจังหวะสวนกลับอันตรายได้ทันเวลาเช่นกันนะครับท้ายเกมอาร์เซนอลมีโอกาสปิดบัญชีนะครับจากจังหวะตัวต่อตัวของกาเบรียลมาร์ติเนลลี่แต่ไม่สามารถเปลี่ยนเป็นประตูชัยได้นะครับหลังเกมเนี่ยมิเกลเตต้าให้สัมภาษณ์นะครับบอกว่าผมคิดว่าเกมนี้มีหลายช่วงเวลานะ สิบถึงสิบห้า นาทีแรกเนี่ยเราขาดความนิ่ง ที่จะคุมเกมนี้ไว้ได้แต่หลังจากนั้นเราก็เล่นในบทของเราเล่นได้แดนเขาได้มากขึ้นและสถานการณ์ที่ดีแต่แม้จะไม่มีโอกาสจะแจ้งจริงๆครึ่งหลังเนี่ยเราเล่นได้ดีมากวิธีการประสานงานเกมรุกการคุกคามแนวรับของคู่แข่งเนี่ยเราทำได้ดีขึ้นเยอะแม้จะยิงยังยิงตรงกรอบไม่มากแต่เราก็ขึ้นนำและตอนนั้นเกมอยู่ในการควบคุมของเรา นักข่าวถามว่าการลงเล่นหลังแมนซิตี้ในกดดันไหมนะครับอาร์เตต้าก็บอกว่าเราเคยเห็นพวกเขาเนี่ยนะครับหลายครั้งแล้วก็ชนะวันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องนั้นวันนี้เราขาดบางอย่างในการรับมือสถานการณ์นักข่าวถามว่าอาร์เซนอลจะนิ่งกว่านี้ไหมในการลุ้นแชมป์นั่นคืออาร์เตต้าบอกว่านั่นคือสิ่งที่เราต้องทำนะเราจะเตรียมทีมเพื่อชนะทุกนัดโฟกัสแค่สิ่งนั้นยกระดับทั้งทีมและรายบุคคลให้ดีกว่าคู่แข่งทุกสัปดาห์ไปจนถึงเดือนพฤษภาคมผมเข้าใจนะฟุตบอลเต็มไปด้วยคำว่าถ้าถ้า อย่างเมื่อเดือนตุลาคมเนี่ยถ้าเราแพ้นิวคาสเซิลเนี่ยเราก็จะตามหลังลิเวอร์พูลแปดแต้มไปแล้วทุกอย่างมีแต่คำว่าถ้าตลอดสิบเดือนแน่นอน ก็อันนี้ก็เป็นบทสัมภาษณ์นะครับภาพรวมของมิเกลอาร์เตต้านะครับให้ให้เห็นก่อนว่าก่อนหน้านี้เขามีความรู้สึกยังไงนะครับรูปเกมเป็นแบบไหนก่อนที่จะเจอกับวีแกนนะครับไปดูความพร้อมทางฝั่งวีแกนแอตเลติกกันบ้างนะครับวีแกนแอตเลติกนะครับตอนนี้เนี่ยยังไม่มีผู้จัดการทีมแบบถาวรนะครับหลังจากที่ปลดไลอันโลออกจากตำแหน่งหลังจากแพ้ยับเยินต่อปีเตอร์เบโรหนึ่งต่อหกนะครับหล่นไปอยู่ในโซนตกชั้นของลีกวันวีแกนเนี่ยเคยอยู่ในโลดแล่นอยู่ในพรีเมียร์ลีกนะครับในยุคช่วงกลาง ทศวรรษ สองพัน นะครับแล้วก็ ตกชั้นลงไปนะครับตอนนี้โอ้โหจะตกไปลีกวันและจะตกไปลีกทูอีกเนี่ยโอ้อันนี้ยากแล้วนะครับกว่าจะกลับขึ้นมาเนี่ยโอ้โหมันต้องใช้กำลังหลายๆอย่างนะทั้งแรงเงินนะครับเรื่องของความพร้อมอะไรต่างๆด้วยนะครับ เกลนเวลันนะครับเป็นอดีตผู้ช่วยโค้ชของสโมสรนะครับและเกแฮมเบโรนะครับทั้งคู่เนี่ยเข้ามารับหน้าที่แทนคุมทัพแบบขัดตาทัพไปก่อนนะครับในระหว่างที่สโมสรกำลังมองหากุนซือคนใหม่อย่างต่อเนื่องนะครับ ในลีกเนี่ยนัดล่าสุดยังไม่ดีขึ้นนะครับแล้วก็แพ้ตอนเอ่อเรดดิ้งไปหนึ่งประตูต่อสองนะครับที่สนามบริกคอมมูนิตี้สเตเดียมนะครับ ซึ่งโหการแพ้แบบนี้เนี่ยนะครับทำให้ทีมเนี่ยโอ้โหมันต้องเหนื่อยนะเหนื่อยในการที่จะ ลุ้นหนีตกชั้นเลยเดี๋ยวต้องมีเกมให้เล่นอีกนะครับอย่างเกมบอลถ้วยเนี่ยคาดหมายได้เลยนะครับว่าเกมบอลถ้วยแบบนี้เนี่ยต้อง ส่งตัวสำรองหรือแทบไม่เอาอะไรแล้วนะครับมาเยือนก็เล่นให้จบๆไปแบบนั้นนะครับ ในส่วนของเอ่อภาพรวมของวีแกนเนี่ยนะครับคือ ผลการแข่งขันเนี่ยไม่เป็นใจนะครับเรียกได้ว่าไม่แสดงให้เห็นถึงเชิงบวกเลยทั้งความกระตือรือร้นการสร้างโอกาสและการตอบสนองหลังตกเป็นรองนะครับซึ่งมันเป็นรากฐานสำคัญที่ให้ทีมเนี่ยลุกขึ้นสู้ต่อไปคาดหมายว่าจบฤดูกาลแบบนี้แหละนะครับแต่อยู่ที่ว่าจะตกชั้นหรือไม่ตกนั่นเองนะครับวีแกนเนี่ยประสบปัญหาอย่างหนักในเรื่องการทำประตูในฤดูกาลนี้นะครับมีเพียงพอร์ตเวลทีมบ๊วยและนอร์แทมป์ตันทาวน์ที่ยิงได้น้อยกว่าพวกเขาในลีกวันนั่นเองนะครับอันนี้ก็เป็นภาพรวมนะครับนักเตะทีมการบาดเจ็บนะครับอาร์เซนอลนี่มีสี่คนนะไคฮาวเว็บเลฟซาลิบ้าแม็กดาแมนและมิเกลเมริโนนะครับส่วนวีแกนไม่มี Head to Head และสถิติที่น่าสนใจนะครับเคยเจอกันมา ยี่สิบเอ็ด ครั้งอาร์เซนอลชนะ สิบหกวีแกนชนะ สาม เสมอกันไป สอง ครั้งล่าสุดเจอกันใน เอฟ เอ คัพ สองพันสิบสี่ เสมอกัน หนึ่งหนึ่ง แต่อาร์เซนอลชนะดวลจุดโทษนะครับไป สี่ สี่ สอง อาร์เซนอลเล่น ห้า นัดหลังสุดชนะถึง สี่ นัดนะครับอาร์เซนอลชนะในบ้าน สาม นัดหลังสุด ห้า นัดหลังสุดนะครับอาร์เซนอลชนะ สี่ เสมอ หนึ่ง วีแกน ห้า นัดหลังสุดแพ้ สี่ เสมอ หนึ่ง วีแกนแพ้มา สี่ นัดติดต่อกันนะครับวีแกนไม่ชนะใคร หก นัดติดวีแกนไม่ชนะอาร์เซนอล สาม นัดหลังสุดที่พบกันอาร์เซนอลยิงได้อย่างน้อย หนึ่ง ประตูใน เจ็ด นัดหลังสุดวีแกนเสียประตูทุกนัดใน หก นัดหลังสุดนะครับถ้าอาร์เซนอลยิงนำก่อน หนึ่งศูนย์ ในบ้านโอกาสชนะ แปดสิบสองเปอร์เซ็นต์ ทั้งสองทีมไม่ชนะในลีกมาทั้งคู่นะครับอาร์เซนอลมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูในบ้านอยู่ที่ หนึ่งจุดเก้าเจ็ด ประตูต่อนัดวีแกนมีค่าเฉลี่ยการยิงประตูเวลาเป็นทีมอยู่ที่ หนึ่งจุดหนึ่ง ประตูต่อนัดนะครับ นักเตะที่น่าจับตามองของทั้งสองทีมนะครับอาร์เซนอลเนี่ยนัดนี้กาเบรียลเชซุสน่าจะได้ลงเป็นหน้าเป้านะครับกองหน้าทีมชาติบราซิลวัย ยี่สิบแปด ปี หายเจ็บยาวกลับมาแล้วนะครับตอนนี้ลงเล่นฤดูกาลนี้กับทีมอาร์เซนอลนะครับ สิบหก นัดยิงไป สี่ ประตูกับอีกหนึ่งแอสซิสต์นะครับเชซุสเนี่ยข้อดีคือไม่ใช่กองหน้าที่ยืนปักหลักในเขตโทษอย่างเดียวนะครับชอบถอยลงมาเชื่อมเกมนะครับแต่ว่าบางทีเนี่ยนะครับถ้าเล่นหน้าเป้าเดี่ยวเนี่ยการถอยลงมามันข้างหน้ามันก็ไม่มีไม่มีคนที่จะผลิตสกอร์นะถ้าเกิดว่าไม่มีใครที่ไปแทนตรงนั้นนะครับแต่ว่าก็ถือว่ามันมีข้อข้อดีข้อเสียทั้งคู่นะครับ เอ่อยังไม่เคยเจอกับวีแกนมาก่อนนะครับไปกันทางฝั่งวีแกนบ้างนะครับวีแกนเนี่ยเป็นเฟรเชอร์มอเร่นะครับคือจริงๆก็ไม่รู้จะเอาใครนะเพราะเล่นอยู่ในลีกวันนะครับเราก็จับจับมาตัวที่สถิตินะที่มันพอจะโอเคหน่อยนะครับเป็นปีกชาวสกอตแลนด์นะครับวัยยี่สิบหกปีนะที่แล้วทำหนึ่งแอสซิสต์นะครับเฟรเชอร์มอเร่นะครับมีส่วนร่วมในการทำประตูมากที่สุดในทีม สามสิบห้า นัดทุกรายการยิงไป ห้า กับ หก แอสซิสต์นะครับยังไม่เคยเจอกับอาร์เซนอลมาก่อนนะครับซึ่งเป็นตัวจริงที่คาดว่าจะได้ลงเล่นในนัดนี้กันบ้างนะครับไปกันทางฝั่งอาร์เซนอลก่อนอาร์เซนอลเจ็บเพิ่มมีไคฮาแวร์ตเจ็บอีกแล้วนะครับเจ็บกล้ามเนื้อแต่ไม่รุนแรงเท่าครั้งก่อนนะครับพลาดลงสนามช่วยทีม สี่ นัดและวิลเลียมเซบ้าที่ป่วยนะครับส่วนสองรายที่ช่วยแน่นอนคือแม็กซ์ดาวแมนเจ็บข้อเท้าและมิเกลเมริโนที่ผ่าตัดไปเรียบร้อยแล้วนะครับน่าจะนัดนี้เป็นโอกาสให้พักตัวหลักนะครับแล้วส่งสำรองลงเล่นได้บ้างนะครับบุกโยซาก้าที่สำรองนัดที่แล้วน่าจะได้คอสเนมเป็นตัวจริงนัดนี้นะครับในระบบ สี่ สาม สาม ผู้รักษาประตูใช้มือสองนะครับเกป้าลิซาบาลากานะครับกองหลังสิบคนนะครับเบนไวท์ลงแบ็คขวาเซนต์ฮาฟสองคนคริสเตียนมอร์เกล่ากับบิเอโลอินคาปิเอนะครับแบ็คซ้ายเป็นไมลูอิสเกลี่กลางสามคนนะครับคริสเตียนนอกาดน่าจะได้ลงมายืดเส้นยืดสายนะครับเล่นร่วมกับดิแคนไลท์แล้วก็มาตินโอเดกาดเป็นตัวทำเกมนะครับข้างหน้าสามคนนะขวาใช้บุกโยซาก้าหน้าเป้าเป็นกาเบรียลเชซุสทางซ้ายใช้กาเบรียลมาตินเนลลี่นะครับอ่านี่ก็เป็นสปิริตจริงของอาร์เซนอลแฟนๆอาร์เซนอลคิดเห็นเช่นไรลองพิมพ์กันมาได้นะครับชุดนี้นะครับจะเต็มทีมแบบนี้ไหมหรือว่าจะมีสำรองดาวรุ่งนะครับสลับเข้ามาสัก หนึ่งถึงสอง คนนะครับ ไปกันทางฝั่งวีแกนแอตเลติกกันบ้างนะครับ วีแกนตัวที่มีการบาดเจ็บไม่มีนะครับเจมส์คาราเกอร์พลาดเกมล่าสุดจากการบาดเจ็บเล็กน้อยไม่น่าฟิตพอเป็นตัวจริงในเกมนี้แต่น่าจะนั่งเป็นสำรองนะครับแจ็คฮันนะครับวิลเอมสันมอร์แกนฟ็อกนะครับสามารถจะลงเล่นในแนวรับต่อไปคาดว่าการปรับทัพเนี่ยหลังผลงานย่ำแย่ล่าสุดนะครับน่าจะมีบ้างนะครับในนัดนี้คืออาจจะได้ลงเล่นบางคนตัวหลักที่ น่าจะเก็บไว้ในลีกก็อาจจะพักไปนะครับ โดยคริสเตียนเซดี้และเฟเชอร์มอเร่นะครับมีลุ้นสตาร์ทเป็นตัวจริงด้วยนะครับ จะมาในระบบ สาม สี่ สอง หนึ่ง นะครับผู้รักษาประตูมือหนึ่งนะครับชื่อว่าแซมทิกเกิลกองหลังเซนทรัลสามคนเจสันเคอร์ วิลเอมสัน มอร์แกนฟ็อกนะครับ กลาง สี่ คนวิงแบ็คขวา แจ็คฮันตรงกลางใช้เจนเซนเวียช่วยกันในแนวรับกับโอเว่นม็อกซอนนะครับวิงแบ็คซ้ายเป็นเฟรเซอร์มอร์เล่นะครับ ตัวรุก สอง คนคัลลัมไว้กับมาลิชอาชาอาชาโมอานะครับ หน้าเป้าโจเทเลอร์นะครับทัศนะนี้นะครับอาร์เซนอลเล่นในบ้านนะครับ แล้วโอ้โหวีแกนมันห่างชั้นกันมากนะฟอร์มไม่ดีด้วย ถึงแม้จะส่งสำรองลงนะครับ เอาเด็กลงเนี่ยอาร์เซนอลน่าชนะไม่ยาก สามถึงสี่ ประตูขึ้นไปนะครับ ก็อาร์เซนอลจะชนะ สามศูนย์ แน่นอนนะครับ หากชอบคอนเทนต์ในสไตล์นี้ของนักเพจไปดูบอลยังไงในฝากกดไลค์กดแชร์นะครับ กด Subscribe ติดกระดิ่งช่อง YouTube เพจ Facebook นะครับ แล้วก็ช่อง TikTok ให้กับทางไปดูบอลด้วยนะครับ ฝากด้วยนะครับ อยากได้ สองหมื่น sub ก่อนจบฤดูกาลนี้นะครับ แล้วเจอกันนะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ
ลิเวอร์พูลครับแมนยูครับ
ลิเวอร์พูล แมนยูใช่ไหม
ลิเวอร์พูลครับ
แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดพี่แมนยู
อันนี้เอซีมิลาน
เอซี
แมนยูมากๆเลยนะคะ เย้ อยู่ล่างแล้วนะคะ on the ground แล้วก็อีกฝั่งหนึ่งนะคะ